เล็กมาก สามารถสะกิดสะกิดสะกิดง่ายมาก ห้า สีก็คืออ่ะมีหลายโทนเลย แล้วดำอะไรเอ่ย เลิศนะคะ
จะว่าไปเราไม่เคยทำ vlog ที่แบบมาทำแบบสีผมเลยเนาะ
ผมอะก็ไม่ได้ virgin แล้วนึกออกมาคือผมอะผมว่าอืมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาสวัสดีค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมอยู่ไหนวะเอ้ยมองคุณผู้ชมไม่เห็นแล้วนะคะ เพราะว่าผมยาวมาก เดี๋ยววันนี้เราจะไปตัดผมไปทำสีผมด้วยนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นไงตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าไม่ได้ทำสีผมในรอบปีเลย เพราะว่าแบบทำสีผมที่เรียกว่าทำสีผมที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้ไปทำเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นคือมองอะไรไม่เห็นเลยขอคาดผมหน่อยได้ไหมอ่ะค่อยดีขึ้นหน่อย เออ แต่งหน้าแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้เขียนคิ้วมันก็จะมีความแปลกๆมานิดนึงเออดูแบบหล่ออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะออกไปข้างนอกกันเผชิญความร้อนความอะไรคือยังไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็อ่ะเดี๋ยวเราจะเขียนคิ้วกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามี product มาให้ test ด้วยคือเฮ้ยอยากลอง เพราะว่า makeup ก็เป็นทางเราอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวเราเขียนคิ้วไปใช่ไหมแล้วเราก็เอาไปด้วย แล้วถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนสีผมอะไรอย่างเงี้ย สีผมเราแบบอ่อนลงหรือว่ายังไงเราเปลี่ยนสีคิ้วด้วยเพราะมีให้เลือกเยอะ อุ้ยขายของไม่หยุดมาเลยค่ะ product ค่ะ Browit by Nongchat Pro Slim Brow Pencil เออ ดินสอเขียนคิ้วเนื้อนุ่ม สีแน่นชัด หัวดินสอเรียวเล็กเพียง หนึ่งจุดห้า มิลเท่านั้น ยังไงล่ะ สีผม สีใหม่ จะยังไง สู้หมดค่ะฉันสีประมาณไหน ลองเทียบมา วิธีการเทียบคืออะไร มองกระจกปุ๊บ ตาหวานหวานเว้ย อันนี้สีอะไร Golden Brown สีนี้อาจจะยังไม่ใช่กับผมสีนี้หรือไม่ อ่ะ เปลี่ยน Copper Brown ก็ยังสูน้ำตาลแบบอมแบบน้ำตาลแดงๆนิดนึง สีนี้ไหมเออ ฉันว่าสีนี้นะ natural brown เออ อุ๊ย ตาสวยมาก อ่ะ เอาให้ดูข้างในเลย ตัว Pro Slim Brow Pencil นะคะ เขามีขนาดเล็กมาก หนึ่งจุดห้า มิลเท่านั้น แล้วคือกล่องแบบไฮโซมาก คือตรงนี้เป็นแบบเหมือนเป็น feel กำมะหยี่ด้วยนะ เวอร์จริง แล้วก็หยิบออกมาง่ายไม่ต้องแงะเนาะเป็นแบบนี่ อย่างนี้นะคะ รูปร่างหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ แท่งเรียวเล็กมาก ด้านนี้ก็จะเป็นหัวที่เป็นดินสอแบบหมุนใช่ปะแล้วก็หมุนขึ้นหมุนลงได้นะ แต่ว่าอย่าหมุนออกมาเยอะ แต่ว่าจะบอกว่าตัวนี้เราอะเคยเขียนแล้วนะ คือมันไม่หักง่ายนะคะ คือแบบเราสามารถแบบสกิดสกิดเส้นเล็กๆได้เลย แล้วก็อันนี้เป็น spoolie เอาไว้แบบจูจูจีจีอ่าว่าแล้วก็เอาซะหน่อย ซึ่งเขาก็มีทั้งหมด ห้า สี โดยที่สีอะไรบ้างนู่นนี่นั่นจะให้เธอจินตนาการทำไม swatch ให้ดู อ่ะ นี่คือ swatch ทั้ง ห้า สีนะคะ เริ่มจากด้านบนเลยละกันเนาะ Golden Brown ค่ะ ลงมาคือ Copper Brown Natural Brown Cherry Brown แล้วก็ Ash Brown นะคะ ซึ่ง ห้า สีก็คืออ่ะมีหลายโทนเลย แล้วก็เป็นน้ำตาลที่แบบในเฉดต่างๆกันไปเนอะเธอว่าฉันอะไร ฉันว่ายังไงก็ต้องอันกลางว่ะ ก็คืออะไร Natural Brown ซึ่งแบบเวลาเราดูจากแท่งอ่ะ เออ ก็ดูง่ายนะ เพราะว่าแต่ละสีมันก็แบบชัดเจนไปเลยนะคะ ของฉันอันกลางนะคะ Natural Brown เขียนเลยค่ะ ฉันก็จะเขียนเป็นเส้นๆนะคะ ตรงหัวคิ้วเนี่ยก็จะเขียนเป็นเส้น แต่ว่าตรงท้ายคิ้วแล้วก็เขียนปกติก็คือถม ก็จะได้สองสไตล์ที่เธอแบบเห็นกันอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะโอเคก็สอนนิดนึงละกันก็คือด้วยความที่มันหัวแบบเรียวเล็กมากอ่ะดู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 เล็กมากแล้วคือแบบสามารถแบบอ่ะตรงนี้เป็นแบบผิวที่มันลื่นๆใช่ไหมสามารถสะกิดสะกิดสะกิดง่ายมากอ่ะโอเคตรงนี้เราก็จะสะกิดนิดๆก่อนคือให้ท้องคิ้วอ่ะมันคมเวลาเราเขียนคิ้วก็คือเราเขียนให้ท้องคิ้วมันคมก่อนนะคะซึ่งเราจะไม่เขียนมาถึงหัวคิ้วตรงหัวคิ้วเนี่ยเราจะใช้เส้นต่อเส้นเอาเป็นแบบนี้นี้นี้เออเขียนง่ายเห็นปะง่ายมากดูดิอยู่ดีหัวคิ้วก็เป็นแบบเป็นขนคิ้วขึ้นมางงละ แล้วเราก็อาจจะเขียนให้มันเกินนิดนึงนะคะเพื่อให้มันดูฟูเนาะตัวนี้คือเนื้อดินสอเนี่ยคุณภาพดีนะคะไม่ได้แตกเปราะหักง่ายนะแล้วก็อันนี้คือเขียนง่ายค่ะไม่ต้องแบบออกแรงอะไรเลยแล้วก็เขียนแบบสกิดเป็นเส้นธรรมชาติก็ได้หรือว่าอ่ะพี่หนึ่งก็จะทำในในคิ้วเดียวทำสองแบบเลยก็คืออันนี้ใครที่เป็นสายแบบว่าเป็นแบบคิ้วแบบเป๊ะเป็นงานโอ้โห ทึบอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถฝนให้มันทึบได้นะแต่ถ้าเราอยากได้งานแบบเส้นๆแล้วก็สกิดให้มันเป็นเส้นๆได้ค่ะเนี่ย ซึ่งแบบดินสอเขียนคิ้วบางตัวก็คืออาจจะทำเป็นเส้นๆแบบเนี้ยไม่ได้นึกออกปะเพราะว่ามันแบบมันไม่เล็กอะซึ่งอันเนี้ยมันเล็กมาก หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร เท่านั้นมิลลิเมตร ดูดิอันนี้ยังคิ้วแบบไม่ค่อยมีอยู่เลยนะคะแล้วเราก็ใช้ตัวแปรงที่เขาแบบมีอยู่อีกด้านหนึ่งนะคะ วี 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 ขึ้นมาวันนี้เดี๋ยวเราจะไม่ปัดมาสคาร่าคิ้วแล้วเราจะแบบให้มันมีความแบบเห็นไหมเรียงเส้นแบบ แล้วตรงนี้คือแบบถมนะคะจริงๆก็คือเทคนิคก็คือเราจะเขียนคิ้วประมาณนี้แหละก็คือตรงท้ายๆเนี้ยก็จะแบบทึบหน่อยแต่ว่าตรงนี้ก็จะมีความโปร่งๆหน่อยนะคะก็อ่ะเขียนอีกข้างหนึ่งค่ะ ตรงนี้เรา fill in เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าเราจะเห็นว่าเนี่ยแล้วหนึ่งมีคิ้วแหว่งใช่ปะเขียนคิ้วปลอมขึ้นมาให้มันรู้สึกว่ามันไม่แหว่งนะดิใครคิ้วแหว่งไม่มีค่ะอย่างนี้แบบสกิดติดปลายเขาขึ้นมาปุ๊บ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  เวลาเขียนคิ้วนะคะไม่ใช่ว่าข้างนึงต้องเสร็จเลยแล้วอีกข้างนึงต้องแบบเสร็จเลยแล้วแบบเราจะแตะต้องข้างนี้ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะจริงๆก็คือการเขียนคิ้วมันคือการเช็คกลับไปกลับมาอย่างเช่นอ่ะเราดูตรงนี้อุ้ยหัวคิ้วตรงเนี้ยหนากว่านี่นิดนึงเราก็เติมได้แต่คือแบบเราก็เติมให้มันแบบเท่ากันอ่ะเออคือเขียนให้มันเท่ากันอ่ะแค่นั้นเองนะคะเราสามารถเติมกลับไปกลับมาได้อ่ะโอเคใช้แปรงนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะคิ้วสองข้างนะคะก็ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นๆแล้วก็ทึบไปเส้นๆแล้วก็ทึบไปแบบนี้นะคะซึ่งน้อยหนึ่งใช้สีอันนี้คือ natural brown นะคะก็คิดว่า natural brown เนี่ยเป็นสีที่กลางๆนะคะสำหรับใครที่สีผมประมาณเรา natural brown happy นะคะก็เป็นสีกลางๆอยู่แล้วค่ะที่สามารถเขียนได้ทุกคนแต่ว่าใครสีผมเป็นแนวโทนไหนก็จัดไปนะคะอ่ะโอเคเราเขียนคิ้วแล้วเขาให้ product ตาเรามาลองเล่นนิดนึงด้วยนะคะเดี๋ยวเราเล่นให้ดูกัน Browit by Nongchat High Technique Duo Eyeliner นะคะ Eyeliner สองหัวที่รวมเอาหัวเมจิกกับหัวดินสอไว้ในแท่งเดียวจ้า ปกติอายไลเนอร์เราก็จะเห็นว่าแท่งหนึ่งมันก็มีหัวเดียวกระเทียมลีบนึกออกไหมแต่ว่าอันเนี้ยมีสองหัวจ้าแล้วสองหัวสองเนื้อด้วยนะเดี๋ยวเอาให้ดูอ่ะอันนี้ก็คือแบบก็คุ้มนะเพราะมันเป็นแบบดูโอไงนึกออกไหมเป็นแบบสองอันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะ ปึ๊บแท่งก็จะเป็นแบบนี้สวยงามหรูหราไฮโซนะคะเปิดปึ๊บตรงนี้เป็นเนื้อที่เป็นดินสอค่ะก็คือเนื้อดินสอเนี่ยก็จะเป็นสำหรับใต้ตาค่ะอ่ะเดี๋ยวลองตรงนี้แล้วกันอันนี้คือเป็นสำหรับใต้ตาใต้ตาเนี่ยก็จะเป็นสีที่ค่อนข้างจะเป็นน้ำตาลเข้มนะคะแต่ว่าตัว liner อยู่อีกฝั่งหนึ่ง liner เนี่ยเป็นหัวแบบพู่กันนะคะซึ่งเขาก็จะเป็นสีดำสนิทเลย มันยากมากนะกับการที่แบบเปิดออกมาแล้วได้เลยอะปกติก็ต้องเขย่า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 อะไรกันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชเปิดมาแล้วได้เลยดูดิแล้วดำอะไรเอ่ยเลิศนะคะอ่ะตัวนี้เขาบอกมันกันน้ำกันเหงื่อนะคะแห้งไวแล้วก็ไม่เลอะเลยระหว่างวันซึ่งเดี๋ยวรู้เดี๋ยวลองกรีดไปข้างนอกเลยวันนี้นะคะวันนี้เราจะกรีดอายไลเนอร์แบบชิดโคนขนตาเลยนะคะเพราะว่าเราอยากได้แบบธรรมะอ่ะซึ่งปกติอ่ะเราก็ไม่ได้กรีดอายไลเนอร์อะไรมากมายนะแต่ว่าวันนี้อยากกรีดเพราะว่าเขาอยากให้ลองก็ลองทำไมอ่ะ อันนี้คือกรีดทับตัวอายแชโดว์ไปเลยนะคะ อุ้ยกรีดง่ายว่ะแล้วก็แบบได้แบบนั่นเลยเดี๋ยวเราปัดมาสคาร่าแล้วก็ happy แต่ว่าเขียนใต้ตาหน่อยนะคะด้วยตัวที่เป็นดินสอนะคะก็ใต้ตาแล้วก็จะเขียนแบบนิดเดียวไม่เยอะเลยนะคะแค่แบบมีข้างหลังนิดเดียวถึงกลางตา ไม่มากไม่มายแล้วว่ามันสะดวกนี่นะก็คือแบบแท่งหนึ่งอ่ะก็มีสองหัวไปเลยแล้วก็หัวหนึ่งก็เป็นแบบเนื้อ liquid ใช่ปะอีกหัวหนึ่งอ่ะก็เป็นเนื้อแบบดินสอแบบเนี้ยเออซึ่งแบบแล้วเขาก็คิดมาให้แล้วว่าอยู่กันแล้วจะดีเพราะว่าอันเนี้ยเป็นสีดำมันทำให้ตาบนอ่ะมันคมชัดแต่ว่าถ้าตาล่างอ่ะมันเป็นสีดำด้วยอ่ะมันจะยิ่งดูดุแต่ว่าอันเนี้ยคือมันเป็นสีแบบเข้มขึ้นมานิดนึงคือน้ำตาลเว้ยมันก็เลยดูแบบเห็นไหมตามันดูเปิดมากขึ้นนะคะเห็นไหมโอเคเดี๋ยวไปกรีดสองข้างแล้วเดี๋ยวปัดมาสคาร่าแล้วเดี๋ยวไปแล้วดิ อ่ะและนี่ก็คือลุคนะคะที่เราเขียนคิ้วนะคะด้วยน้องคนนี้แล้วก็เขียนแบบอายไลเนอร์ทั้งตาบนแล้วก็ตาล่างนะคะด้วยน้องคนนี้นะคะจาก Browit ทั้งคู่เลยค่ะ Browit by Nongchat Pro Slim Brow Pencil นะคะราคาแท่งละหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทและ Browit by Nongchat High Technique Duo Eyeliner ราคาแท่งละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทสำหรับสถานที่จำหน่ายแอบชำเลืองได้ไหมเพราะว่ากลัวไม่ครบปะดิเยอะมากหาซื้อง่ายมากเลยค่ะซึ่งก็จะมีอ่ะร้านค้าตัวแทนจำหน่ายใช่ไหมยี่สิบสี่ Shopping นะคะใน เซเว่น อีเลฟเว่น ก็มีและ Eve and Boy Beautrium Watsons Tops Shopee Lazada Konvy และ Karmart Shop ค่ะหรือแม้กระทั่ง Facebook นะคะ Browit by Nongchat แล้วก็ Karmart Club ก็มีเหมือนกันแต่ถ้าใครที่สะดวกเอ้ย เซเว่น อีเลฟเว่น อะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่ว่า เซเว่น อีเลฟเว่น น่ะก็จะมีสีที่ฉันเขียนนะคือ Natural Brown นะคะก็ไปดูกันถ้าหมูว่าอยากจะลองก็อันเนี้ยหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทต่อหนึ่งแท่งอันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเท่านั้น จัดไปแต่เดี๋ยวเอาไปด้วย เพราะอะไรเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนสีผมไม่รู้ว่าจะต้องแบบเปลี่ยนสีคิ้วด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ว่าอายไลเนอร์คงไม่ต้องเปลี่ยนแล้วแหละ เพราะว่าไม่รู้ว่าติดทนทั้งวันหรือเปล่านู่นนี่นั่นไปค่ะ ถึงเวลาแล้วแหละ ความสวยนะน้องนะเห็นไหมสวยแต่คืออะไรสวยไม่พอรีบด้วยเพราะว่ายังไม่ได้ clean เลยวะเอออ่ะไม่เป็นไรไปทั้งอย่างนี้แหละค่ะ ถึงแล้วค่ะ ฟอเรนนะคะ ไม่ใช่ Roofhairsalon นะคะ สุขุมวิท ยี่สิบหก ค่ะ ชั้น สี่ อารีทาวน์เฮาส์ไปขึ้นไประวังหัวชนนะคะชนชนมาหลายรอบแล้ว จะว่าไปเราไม่เคยทำ vlog ที่แบบมาทำแบบสีผมเลยเนาะ แต่ก่อนหน้านั้นเขียนเป็นบล็อกใช่ปะถ่ายเป็นรูป โอเคอยู่กับพี่เต้แล้วนะคะ Roofhairsalon ผมชันก็คือโคนดำไม่ไหว เหมือนอันฟอกอะตัดทิ้งไปแล้วแหละ ตั้งแต่ตอนตอนเก่าๆแล้วล่ะ
โอ้ แต่ว่าลงสีอ่อนๆถูกไหมมันเป็นน้ำตาลอ่อน
อ่อนอ่อนเลย ตามที่แบบส่งเล็บให้ดู
วันนี้เราอ่อนกว่าเดิมอ่อนยิ่งขึ้น
อ่อนสีแบบโอนตินละลายมาประมาณชั่วโมงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ใช่ปะวะมึงงงอ่ะ
โอเค
อ่ะ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวสระผมกันก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวขอตัดนะ
ได้ค่ะนี่พี่เต้ดู tie-in รู้เรื่องมา
จ้ะอืม มีหลายสีเลย
รู้เรื่อง <laughs> โอเคไปสระผมค่ะ
ไป เลยครับเชิญครับ
นี่นะจ๊ะตัดผม อันนี้คือแบบแบบร่างที่หนึ่งเข้าใจไหมเดี๋ยวเราจะแบบว่าย้อมผมกันแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คกันอีกที แต่ว่าความยาวก็จะประมาณนี้เป็นน้องแบบเด็กเหตุครั้งที่เราตัดก็จะประมาณนี้ใช่ไหมพี่เต้
นี่จะ layer เยอะหน่อยจะได้เห็นสีผม
เออวันนี้จะแบบดูแบบเยอะหน่อยเพราะว่าอ่ะอันดับแรกคือเราจะทำสีอ่อน แล้วก็แบบถ้าเกิดสีอ่อนแล้วมันมีแบบ layer อะไรอย่างเงี้ยจะจะสวยนึกออกไหมเออฉีดยาไปก่อนเลยบอกสวยไปก่อนเลยจ้ะเช็คกันนิดนึงนะคะ คิ้วยังแบบว่าสวยอยู่เลย แล้วก็ตาเนี่ยไม่มีเลอะเลยเห็นไหมเลิศมาเออแล้วก็เออเนี่ยเห็นไหมตอนแรกอะที่เราเอาผมขึ้นใช่ปะเราเอาผมขึ้นโคนเราอะจะเป็นสีเข้ม เราก็เลยใช้สี natural brown ใช่ปะแต่ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่สไตล์ชอบเอาผมลงใช่ปะแล้วแบบตรงปลายเราสีอ่อนกว่าอย่างเงี้ยเธอเห็นไหมว่าสีที่สอง copper brown มันอาจจะเข้ากว่าเห็นไหมมันต้องแล้วแต่ผมสีอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ผมสีเข้มพอเสยขึ้นเข้ากับสี natural brown พอเอาลงปุ๊บเข้ากับสี copper brown เห็นไหมขายไม่หยุดเลยว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะ bleach ผมแล้วนะคะ แล้วก็นั่นแหละตื่นเต้นอ่ะ ผมอ่ะก็ไม่ได้ virgin แล้วนึกออกมาคือผมอ่ะผมว่าอืมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมา
ผมอะ อืม
อ่ะโอเค มีการผ่านการทำสีนะคะ นิดหน่อย แต่เป็นสีพวกแบบแบบสำเร็จรูปอะเออแบบแบบ bubble อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ไม่ได้มีแบบว่าไปการไปกัดอะไรมากมาย แต่วันนี้จะกัดเข้าใจไหมอ่ะเดี๋ยวรอดูตอนกัดจ้า อูนาลามาอูนาลาอูนาลานาอูอูนาเห็นไหมใส่ชุดฮันโบกเป็นแบบเอ้ยแต่ไม่มีชิลด้วยแต่ขอให้ดู ชิลก็ทำอะไรไม่ได้ทะลุขึ้นมาเลยจ้ะ อุ้ยเหมือนมันเริ่มมาแล้วมาเหมือนมันเริ่มมาแล้วมา วันนี้คือสกัดสีผมเลยถึงสีขาวใช่แหละไม่ไหวหรอกแต่ว่าอะสีมันเริ่มอ่อนแล้วรอจ้า เฮ้ยรอนะจ๊ะดูเฮ้ยเกือบเป็นบอลแล้วนะมีความฟิลิกไหมเสียงแห้งมาก <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรารอเวลาล้างผมนะคะประมาณกี่นาทีคะสิบห้านาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเออผมที่บีดเสร็จแล้วเนี่ยสีเป็นไงฟิลิกไหมยังไงเฮ้ยตื่นเต้นนะมือเรียบร้อยเราล้างผมแล้วนะจ๊ะก็จะ bleach ประมาณนี้เนาะสีอาจจะไม่ได้ถึงแบบสว่างมากก็สว่างนะแต่ก็ไม่ได้สว่างแบบว่าเป็นขาวเป็นอะไรนะจ๊ะก็จะมีความแบบว่าเหลืองนิดๆนะจ๊ะอ่ะโอเคลงสีค่ะตื่นเต้นแอบดูน้องผสมสีดีกว่าอันนี้ก็คือสีนะจ๊ะแต่ยังไม่เห็นสีตอนนี้หรอกใช่ไหมเราต้องลงผมก่อนอ่ะโอเค ลงจ้ะเฮ้ยอันนี้น่ารักจังเลยอ่ะอันน้อยมากเออ สีเริ่มมาแล้วเห็นไหมน้ำตาลเทาๆนะคะก็อ่ะเดี๋ยวรอสิบห้านาทีลา soft ๆใสๆไหม summer นึกออกไหมอ่ะโอเครอสิบห้านาทีนะคะแล้วเดี๋ยวล้างผมแล้วเดี๋ยวมาเช็คกันว่าสีมันจะออกมาแบบปังขนาดไหนโอเคมาล้างมือนิดนึงแต่มาเผลอเอาน้ำไปโดนแต่ก็ไม่เป็นไรเลยดูดิเปิดเลยจ้ะ นี่คือจากบ้านแล้วนะแล้วนี่คือผ่านกาลเวลามาประมาณหนึ่งแล้วนะน้ำเดิมนะคะทำอะไรไม่ได้เลยดิเออเลิศไหมเธอเคยเห็นโวเดอมอร์เข้าส้วมไหมล่ะเออ <laughs> โอ้แล้วคิ้วคิ้วอะไรขนาดนั้นนะคิ้วอะไรขนาดนั้นอ่ะ Browit by น้องฉัตรดิเออโอ้โห เป็นไงน้ำตาลคนดีน้ำตาล soft แบบสุดๆดูดิเห็นไหมแล้วผมคือแบบนิ่มมากแต่ว่าคิ้วอะมันแบบว่าผมสีใหม่เราก็ต้องเปลี่ยนสีคิ้วเนาะเอาสีอะไรดีดูสิเรามีให้เลือกเยอะเลยหรือว่าอะไรอันบนไหมล่ะ golden brown ไหมล่ะอย่างงั้นเขียนคิ้วใหม่เลยไหมล่ะเออเพราะเราเอามาด้วยไง <laughs> พกเขียนคิ้วออกจากบ้านงงมาสีแบบน้ำตาลตุ่นๆสวยมากเลยพี่เต้มันไม่เล่นนะ
เป็นไงบ้าง
สวย
โอวัลติน melt นะ
เออโอนตินแบบละลายละลายแบบสวยในกล้องยิ่งปังนะคะนี่เราเราย้ายขึ้นมาชั้นสี่นะเพราะว่าด้านบนอ่ะก็จะได้แสงธรรมชาติสวยมากเลยนะคะอ่ะโอเคเมื่อกี้เราบอกว่า
อืม
Roofhair ขึ้นไปชั้นสี่แต่จริงๆมีชั้นสี่แล้วชั้นสามด้วยเดี๋ยวสักพักหนึ่งทำไมลามลงมาชั้นใต้ดิน
สองชั้นแล้ว
เดี๋ยวพี่เต้เช็คทรงนิดนึงนะคะเดี๋ยวพี่เต้เช็คทรงเสร็จปุ๊บแล้วหนึ่งก็คือจะเขียนคิ้วใหม่ให้ดูว่าสีใหม่มันจะเข้ากับผมสีใหม่ขนาดไหนนะคะอ่ะโอเค
<laughs>
อ่ะเราไปลบคิ้วมาแล้วนะคะ ก็คือเอาสีเก่าออกแล้ว คือคิ้วเราก็เป็นสีแบบเหมือนผมสีเดิมเนาะเขียนคิ้วสีนี้กันดีกว่านะคะ ก็คือ golden brown ตอนมาตอนแรก natural brown golden จริงๆมันก็ไม่ได้ทองขนาดนั้นนะ เห็นปะมันก็เป็นสีแบบตุ่นๆน้ำตาลติดแบบทองนิดๆแต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบทองมากนะคะ ก็ไม่ต้องไปกลัวว่าชื่อมันเป็น golden มันจะเป็นทองขนาดนั้นเนาะอ่ะ อ่ะเรียบร้อยนะคะ เราเปลี่ยนสีคิ้วแล้ว มันก็จะมีความ soft ลงนิดนึงเห็นไหมเออ เข้ากับผมมากขึ้นเป็นอย่างนั้น โอเค เดี๋ยวให้พี่เต้เซ็ตผมแล้วก็เสร็จแล้วค่ะ อุ้ยหยุ่มหยุ่มดูยุ่งยุ่งอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้สีคิ้วสีเข้ากับผมเลย
เฮ้ยฉีดยาว่ะ
ต่อมุกมีต่อมุก
เออฉีดยาไม่ไหวอยู่ ของ standby แล้วนะ
อ๋อ
รู้ยังจะขายอยู่นะเนี่ย โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ กับการทำผมต้อนรับ summer แบบปังๆนะคะ ก็อ่ะถ้าอยากจะมาทำผมก็ Roofhairsalon นะคะ สุขุมวิท ยี่สิบหก นะคะ
สยามสแควร์ครับ
เออสยามสแควร์ก็มี แล้วก็ตอนเนี้ยน้อยยังอยู่ชั้น สี่ แต่เมื่อกี้น้อยยังอยู่ชั้น สาม นะคะ ก็คือแบบว่า on tour you know คือแบบเออสวยนะคะ ก็แบบว่าใครอยากกิจการใหญ่โตก็มาถามหาพี่เต้ได้นะคะอ่ะแล้วก็ถ้าใครอยากทำผมสีนี้ก็เอาคลิปเนี้ยมาบอกพี่เต้ว่าเอาสีนี้ค่ะ ก่อนหน้านั้นเคยมีใช่ปะที่เราแบบทำเขียนเป็น
เคยมี
vlog อะแล้วแบบ
สิบปีแล้วมั้ง
วิก็วิเราโป๊ะเหรอ
อ่าแปดปีแปดปี
เราโป๊ะว่าเราแก่แล้วว่า อ่ะโอเค คลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ Browit by Nongchat ด้วยนะคะ Pro Slim Brow Pencil นะคะ น้อยหนึ่งก็คือตอนออกจากบ้านนะคะ เขียน Natural Brow มา แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็น Golden Brow แทนนะคะ อันนี้ตามไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ก็คือ Eyeliner ด้านบนก็คือแท่งเดียวกันเลย เป็นแบบว่า Duo you know that นะคะ นั่นก็คือ Browit by Nongchat นะคะ High Technique Duo Eyeliner เออ มี สอง ด้าน ด้านบนก็เป็นหัวพู่กันใช่ไหมสีดำแล้วก็ใต้ตานะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มเป็นหัวดินสอแบบหมุนนะคะ ก็ดูในต้นคลิปได้ ซึ่งไม่เลอะเลยแม้แต่นิดเดียวดู ยังดีอยู่ไม่มีแผ่นไม่มีด้าไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็เป็นไงนานๆทีนานๆที you know เข้าใจไหมอ่ะโอเค ถ้าสนใจ product นะคะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการจำหน่ายไว้ให้ข้างล่างเลยนะจ๊ะ จัดการกันเอาจ้าดูสีก็มีให้เลือกเยอะที่เขียนมาตั้งแต่เช้าบนมือก็คือยังอยู่ บนคิ้วก็คือขนาดว่าถ้าเกิดว่าไม่ไม่ล้างเปลี่ยนสีนะ ก็คืออยู่ไปเลยทั้งวันจ้ะอ่ะโอเคค่ะ ไปแล้วเราแบบหิวมากเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินด้วยนะคะอ่ะคุณค่ะขอบคุณพี่เต้นะคะใครที่อยากมาก็
ขอบคุณครับ
Roofhairsalon ได้เลย สวยมากด้วยนะบ๊ายบายขอบคุณนะ สวยไหมสวยไหมสวยสวยฉีดยากันเอง ก็ทำเองสวยเองไปอีก อ่ะโอเค ไปบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ดูดิดูดิ ในแสงที่แบบว่ามืดๆก็นวลๆในแสงที่สว่างก็โอ้ เห็นไหมเกินไปอยู่นะแม่นะเดี๋ยวไปดูในแสงแดดมาว่าเป็นยังไงอ้าวไปสิ
เฮ้ยในแสงแดดก็ไม่เล่นนะ สวยนะเห็นไหมแต่งหน้า soft ๆมันก็เข้าเห็นไหมล่ะ แต่ตอนมาก็คือดูตาเตยยังเหมือนเดิมเลยนะคะ คิ้วก็คือเลิศนะคะอ่ะโอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ กับการพามาทำผมนะคะในรอบปีเลยนะ ต้อนรับ summer แบบปังๆ ไปแล้วค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้อยหนึ่งเมคอัพด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกด กดกระดิ่งด้วยนะคะ เออ อ่ะ โอเค วันนี้คือแบบว่า happy มาก ผมก็สวยไม่พออะไร เขียนคิ้วก็ปังๆนะ เลิศๆนะ มี ห้า สีนะคะ แล้วก็อายไลเนอร์นะคะ ก็เป็นแบบว่า หัวท้ายสองด้านสะดวกมากค่ะ อ่ะ โอเคค่ะ ไปแล้ววันนี้ บ๊ายบาย อืมมันสวยใช่ไหม เออ เออ มันดีใช่ปะเวอร์เนาะ เออ ดูดิ สวยเนาะ
ผมอะ ก็จะแรกซ่อนแรก